สวัสดีครับวันนี้มารีวิวปืนยิงหนังสติ๊กรุ่นพิเศษนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็น เอส หนึ่ง สามารถใส่กระสุนได้ สามสิบถึงสามสิบห้า นัด สามสิบ ใส่ตรงนี้นะครับใส่ทีเดียว สามสิบถึงสามสิบห้า นัด ใส่เสร็จแล้วก็มีมีสปริงดึงลงมานะครับซึ่ง เสร็จแล้วก็ขึ้นไกลยิงได้สบายนะครับ ซึ่งลูกเบิร์นนี่ใส่เต็มแม็กได้สามสิบห้า สามสิบห้าลูก เสร็จแล้วรุ่นนี้ สามารถพับได้ พับได้แล้วก็ยืดได้ ยืด สะดวกอันไหนก็ยืดตรงนั้นครับอันนี้ก็พับออกมา เก็บ แล้วก็ข้างหน้านี่สามารถยิงปลาได้สะดวกครับมีลูกดอกใส่ไว้ตรงกลางนี้ลูกดอก เสร็จแล้วขึ้นไกลก็ยิงได้เลยครับลูกดอกซึ่งรุ่นนี้มีแถมยางยิงให้หนึ่งคู่ ยางยิงได้หนึ่งคู่ก็คือสองเส้น ลูกดอกให้หนึ่งสองดอก แถมลูกดอกสองดอกแล้วก็มีลูกกระสุนหนึ่งร้อยนัดพร้อมทั้งเลเซอร์ เลเซอร์มาเลเซอร์อันนี้นะมีเลเซอร์ ทั้งชุดราคาพิเศษอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ช่วงโปรโมชั่น สามพันห้าร้อย สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ